สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็จะมาทำแบบฝึกหัด แปดจุดหก นะคะ อยู่ในหน้าที่ เจ็ดสิบเก้า ค่ะ ครั้งที่แล้วเราได้ทำไปแล้วนะคะ ข้อหนึ่งกับข้อสอง หน้า เจ็ดสิบแปด ทำไปแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อที่หน้า เจ็ดสิบเก้า กันเลยค่ะ ข้อสามนะคะ นัดต้องการตัดแผ่นพลาสติกเป็นวงกลม เพื่อทำฝาถังน้ำทรงกระบอกนะคะ โดยให้ปิดได้พอดีถ้ารอบปากถังภายนอกยาว สองร้อยแปดสิบสองจุดหก เซนติเมตร นัดต้องตัดแผ่นพลาสติกให้มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเท่าใดนะคะ นักเรียนต้องดูคำถามข้อนี้ให้ดี ข้อนี้เขาถามว่า นัดต้องตัดแผ่นพลาสติกให้มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเท่าใด แสดงว่าข้อนี้เราจะต้องหาเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ซึ่งจากที่เราได้เรียนไปสองสูตรก็คือมีสูตรความยาวของเส้นรอบวงกับสูตรการหาพื้นที่นะคะ นักเรียนก็ต้องแยกให้ออกว่าข้อนี้เราจะหาเส้นผ่านศูนย์กลางได้จากสูตรไหนนะคะนักเรียน อ่ะ ซึ่งโจทย์เนี่ยบอกความยาวอ่ะ เรียกว่าบอกว่าปากถังภายนอกเนาะยาว สองร้อยแปดสิบสองจุดหก มา อันนี้ถือว่าเป็นความยาวของเส้นรอบวงนะคะ ดังนั้นเราก็จะใช้สูตรความยาวของเส้นรอบวงนะ ซึ่งในสูตรของความยาวของเส้นรอบวงเนี่ยจะมีสูตรคือเท่ากับ สอง พาย r ใช่ไหมคะ แต่ไม่มีตรงไหนพูดถึงเส้นผ่านศูนย์กลางเลย ดังนั้นเมื่อเราจะหาเส้นผ่านศูนย์กลางได้ เราจะต้องทราบอะไรคะนักเรียน เนื่องจากเส้นผ่านศูนย์กลางเป็นมีความยาวเป็นสองเท่าของรัศมีใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงต้องหาค่ารัศมีออกมา นั่นก็คือค่า r นั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของถังพลาสติกทรงกระบอกนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะต้องอ่าเราจะทำฝามาปิด มาปิดนะคะ ให้ปิดได้พอดี สิ่งที่เรารู้นะคะ หรือว่าที่เขาให้มา ก็คือความยาวของรอบปากถัง อันเนี้ยความยาวรอบนี้นะคะ คือ สองร้อยแปดสิบสองจุดหก ทีนี้เราจะต้องมาหาเส้นผ่านศูนย์กลางกันค่ะนักเรียน อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เขียนสูตรก่อน ความยาวของ เส้นรอบวง อ่ะ แทนตามตามนี้เลย เท่ากับ สอง พาย r แทนค่านะคะ ให้มาแล้วความยาวของเส้นรอบวงก็คือ สองร้อยแปดสิบสองจุดหก ค่ะ เท่ากับ สอง พาย r อ่ะ สอง เขียนได้เลยนะคะว่า สอง ค่าพายก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ ค่า r นะคะ ก็คือรัศมีเราต้องหานะคะ นักเรียนก็ติดเอาไว้ก่อนเป็น r หลังจากนั้นเราก็จะมาแก้นะคะ สมการกัน สองคูณสามจุดหนึ่งสี่ นะคะ นักเรียนจะต้องเอ่อพยายาม กำจัดตัวที่อยู่ติดกับตัว r ออกไปก่อนนะคะ นั่นก็คือเราจะเอา สองคูณสามจุดหนึ่งสี่ ให้เสร็จก่อนนะ ได้ หกจุดสองแปด คูณ r อ่า ฝั่งนี้ สองร้อยแปดสิบสองจุดหก เนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ยังอยู่ที่เดิม หลังจากนั้นต้องการให้เหลือ R อย่างเดียวเนาะ เราก็จะทำการ อ่า ย้าย หกจุดสองแปด นะ ไปอยู่ อ่ะ มันคูณอยู่กับ R ก็จะย้ายไปหารนะคะ สองร้อยแปดสิบสองจุดหก ตรงนี้นักเรียนมันคูณอยู่นักเรียนต้องย้ายมาหารนะคะ เครื่องหมายเปลี่ยนนะคะ หกจุดสองแปด อ่ะ ได้ค่า R หลังจากนั้นก็จัดการหารให้เรียบร้อย อันนี้ไปฝึกหารดูนะ ได้ค่า R ออกมาแล้วนะคะ ครูขอสลับข้างนิดนึงนะคะ เพราะว่านิยมที่จะเอาตัวแปรหรือว่าค่า R เนี่ยมาอยู่ซ้ายมือ หารออกมาแล้วได้ สี่สิบห้า ค่ะนักเรียน นั่นหมายความว่ารัศมีของถังฝาถังเนี่ยยาว สี่สิบห้า แต่โจทย์ต้องการเส้นผ่านศูนย์กลางค่ะ อ่ะ เราก็ดังนั้นสรุปออกมา ดังนั้น เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ บอกแล้วว่าเป็น สอง เท่าของรัศมี เอา สอง ไปคูณ สี่สิบห้า สองคูณสี่สิบห้า ได้ เก้าสิบ ค่ะนักเรียน หน่วยนะคะ เนื่องจากเป็นความยาวรอบรูปก็ยังคงเป็นเซนติเมตรอยู่ เรียบร้อยนะคะ ได้แล้วเส้นผ่านศูนย์กลาง ยาว เก้าสิบ เซนติเมตร เรียบร้อยนะคะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย สองเส้น อ่ะ ต่อไปมาดูข้อที่สี่ค่ะ อันนี้มีภาพมาให้แล้วนะคะ ห่วงยางชูชีพอันหนึ่ง มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว หกสิบ เซนติเมตร มีรูสำหรับร้อยเชือก สี่รู อันนี้รูเชือก สี่รู ซึ่งแต่ละรูจะมีระยะห่างเท่าเท่ากันดังรูปนะคะ ระยะระหว่างรูสองรูที่อยู่ติดกันเป็นเท่าใด อ่ะ นี่สิ่งที่โจทย์ถามระยะระหว่างรูสองรู อ่ะ ดูนะ นี่คือระยะของมัน อ่ะ ที่ขั้นอยู่ระหว่างรูสองรูนี้ เป็นเท่าใด อ่ะ ข้อนี้มีคำว่าระยะก็คือระยะทางอะไรนี่แหละ หรือว่าระยะของความยาวนะคะ ข้อนี้แน่นอนต้องใช้สูตรความยาวรอบรูปนะคะ ความยาวรอบรูปหรือความยาวของเส้นรอบวงนั่นเอง เขียนก่อนความยาวของเส้นรอบวง สูตรก็คงเดิมก็คือ สอง พาย r นะคะ เราจะมาทำการหาความยาวของห่วงยาง ความยาวรอบรูปห่วงยางก่อน ได้เท่าไหร่นั้นเราก็จะนำมาทำไมคะ อ่ะ นำมาหารค่ะนักเรียน เพราะว่ามีรูอยู่สี่รูใช่ไหมคะ แต่เราอยากรู้ระยะห่างของแต่ละของสองรูเนี่ยทำยังไงก็เอามาหารด้วยสี่ อ่ะ เดี๋ยวแทนค่าให้เรียบร้อย สอง นะคะ แทนเลย สอง พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ อ่า เอามาจากไหน อ่า คือรัศมี โจทย์ไม่ได้บอกรัศมีมา แต่โจทย์บอกเส้นผ่านศูนย์กลางมา เราบอกแล้วว่าเส้นผ่านศูนย์กลางเป็นสองเท่าของรัศมี แสดงว่ารัศมีก็เป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางใช่ไหมคะ ดังนั้น R ก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบ เราก็แทนค่า R เลยค่ะว่าเป็น สามสิบ นะคะ จากนั้นทำการคูณเลยค่ะ เพื่อที่จะหาความยาวของเอ่อห่วงยางนะคะ รอบๆห่วงยางก่อน เอาสองไปคูณ สามจุดหนึ่งสี่ แล้วก็คูณ สามสิบ เออ หรือจะเอา สามสิบ คูณสอง ก่อนก็ได้นะ ได้ หกสิบ แล้วค่อยไปคูณกับ สามจุดหนึ่งสี่ อ่ะ คูณออกมาให้แล้วได้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดสี่ ความยาวนะคะ ก็ยังคงเป็นเซนติเมตรอยู่ หลังจากนั้นค่ะ โจทย์ถามว่า เราสรุปเนาะ ดังนั้น รูสองรู ที่อยู่ติดกัน เราก็เอา หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดสี่ มาหารด้วย สี่ เพื่อหาระยะของรูสองรูนะคะ ได้ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เซนติเมตร ตอบค่ะ สั้นๆนะ จริงแล้วนักเรียนก็ฝึกทำเองก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาดูเฉลยเนาะว่าเราทำเองแล้วเราเข้าใจไหมนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะ เป็นแบบฝึกหัด แปดจุดหก เดี๋ยวมาดูแบบฝึกหัดที่ แปดจุดเจ็ด เดี๋ยวขออีกสี่ข้อนะคะนักเรียน แบบฝึกหัด แปดจุดเจ็ด ดูข้อที่หนึ่งก่อน ต่อเลยนะ อยู่หน้า แปดสิบ แปลงปลูกไม้ดอกมีลักษณะเป็นวงกลม เส้นผ่านศูนย์กลางยาว ห้าจุดหก เมตร แปลงปลูกไม้ดอกนี้มีพื้นที่เท่าใด อันนี้ชัดเจนนะคะ คำถามถามว่ามีพื้นที่เท่าใด พอมีพื้นที่สูตรที่เราใช้ เราก็จะต้องไปใช้สูตรพื้นที่ อ่ะ โอเค นี่เป็นลักษณะของแปลงดอกไม้นะคะ ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลาง อ่ะ ให้จุดก่อน จุดศูนย์กลางปุ๊บ เส้นผ่านศูนย์กลางก็คือ อ่า ลากผ่านจุดศูนย์กลางไปเลยนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางยาว ห้าจุดหก ห้าจุดหก เมตรนะคะนักเรียน มีแค่นี้เราก็สามารถที่จะหาพื้นที่ได้แล้วโดยใช้สูตรพื้นที่วงกลม พื้นที่วงกลม สูตรคืออะไรแล้วนะ พาย r กำลังสอง คล้ายๆกันเราสองไปอยู่บน r แทนนะคะ แทนค่าค่ะ ให้ค่าพายมาแล้วก็คือเศษ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด อ่านี่ค่าพาย คูณกับค่า r r เนี่ย รัศมีนะ รัศมี ก็มาหาจากเส้นผ่านศูนย์กลาง เอาไปหารด้วยสองเนาะ ห้าจุดหก เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง หารด้วยสอง ก็ได้รัศมีเป็น สองจุดแปด อ่ะ สองจุดแปด ต้องมีสองตัวนะ เพราะว่า r ยกกำลังสอง โอเค อ่ะ ถามว่าตัดได้บ้างไหม ตัดได้นะคะนักเรียน เพราะว่าปกติเราท่อง เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ใช่ไหมคะ แต่ว่าตรงนี้เป็นทศนิยม ก็จะเป็น เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ตรงนี้หารสองไม่ได้ใส่ศูนย์ เจอจุดใส่จุด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสี่ เนาะ หลังจากนั้นที่เหลือจะมาคูณให้เรียบร้อยค่ะ คูณมาให้แล้ว ได้ออกมาเป็น ยี่สิบสี่จุดหกสี่ นะ ถ้าทำเองก็อยากให้ฝึกคูณเองนะคะนักเรียน แล้วค่อยมาดูมาตรวจกับของครู อ่า เนื่องจากเป็นการหาพื้นที่นะ หน่วยก็ต้องมีคำว่าตารางเข้ามา เป็นตารางเซนติเมตรนะคะ เรียบร้อยแล้ว ตอบ ยี่สิบสี่จุดหกสี่ ตารางเซนติเมตร ขีดเส้นใต้ เห็นไหมง่ายนะคะ ไม่ยากนะ จำสูตรให้ได้ก็พอ ต่อไปค่ะ มาดูข้อที่สอง ของนักเรียนไม่มีรูปเนี่ย นักเรียนวาดภาพลงไปด้วยนะคะ ข้อสอง พื้นโต๊ะกลมตัวหนึ่ง มีรัศมี ยาว สี่สิบห้า เซนติเมตร มีแผ่นอลูมิเนียมหุ้มจากขอบโต๊ะเข้ามาด้านใน เข้ามาในพื้นโต๊ะโดยรอบ หนึ่ง เซนติเมตร ถามว่าพื้นโต๊ะส่วนที่เหลือมีพื้นที่เท่าใดนะคะ นึกภาพออกไหมเอ่ยว่าเนี่ยมันเป็นโต๊ะ โต๊ะเป็นวงกลมใช่ไหมคะ โต๊ะตัวเนี้ยนี่มีรัศมีคือ สี่สิบห้า เซน รัศมี ครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยยาว สี่สิบห้า เซน หลังจากนั้นเอาแผ่นอลูมิเนียมนักเรียนแผ่นฟลอยด์อ่ะมาหุ้มขอบโต๊ะ หุ้มเข้ามาด้านใน เดี๋ยวหุ้มให้ดู หุ้มเข้ามาแบบนี้เหมือนภาพอันนั้นเลย หุ้มเข้ามาในพื้นโต๊ะโดยรอบหนึ่งเซนติเมตร ถามส่วนที่เหลือ ถามโต๊ะที่เหลือก็คือข้างในเนี่ย เนี่ยรูปเดียวกัน ด้านในนี้จะมีพื้นที่เท่าไหร่นะคะนักเรียน จากภาพเนี่ยเขาให้มาแล้ว ดูภาพนี้ก็ได้ที่เขาให้มา เดิมๆยังไม่หุ้มเนี่ยรัศมียาว สี่สิบห้า แต่พอหุ้มเข้ามาแล้วขอบโต๊ะเนี่ยกินไปแล้วหนึ่งเซนเนาะ จากที่รัศมี สี่สิบห้า นะ จากที่ สี่สิบห้า พอหุ้มเข้ามา รัศมีจะเหลือแค่ สี่สิบสี่ เซนนะคะ นึกออกไหม เขาให้หาเฉพาะส่วนที่เหลือนะ ฉะนั้นแล้วไม่ ไม่เอาพื้นที่ทั้งหมด แต่เอาเฉพาะส่วนที่สีขาวนะคะ ทีนี้รัศมีของเขาเนี่ยจาก สี่สิบห้า ก็จะเอาแค่ สี่สิบสี่ นะคะ นักเรียน เพราะหุ้มเข้าไป หนึ่ง เซนแล้วค่ะ วิธีทำ เขียนก็ได้สักนิดหนึ่ง รัศมีโต๊ะเนี่ย ยาว สี่สิบห้า เซนติเมตร แต่โต๊ะให้หาพื้นที่ที่เหลือ ดังนั้นรัศมีโต๊ะที่เหลือ เอา สี่สิบห้า ไปลบหนึ่งนะคะ ที่ว่าได้ สี่สิบสี่ เมื่อกี้ ย่อให้หน่อย จากนั้นนักเรียนก็ใช้สูตรพื้นที่ได้เลยค่ะ พื้นที่วงกลมก็คือ พาย r กำลังสอง ค่าพายให้มาคือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับ r กำลังสอง ซึ่งเมื่อกี้ได้แล้วคือ สี่สิบสี่ นะคะ มี สี่สิบสี่ สองตัว จากนั้นทำการคูณนะคะ จัดการคูณออกมาได้ หกพันเจ็ดสิบห้าจุดศูนย์สี่ อ่ะ หกพันเจ็ดสิบห้าจุดศูนย์สี่ หน่วยเป็นอะไรคะนักเรียน หน่วยต้องเป็นตาราง ถ้าย่อก็คือตร ตรสม ตารางเซนติเมตรนะคะ เรียบร้อยนักเรียนก็ตอบไปเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวขอแก้นิดนึง นักเรียนขอแก้ตรงนี้นิดนึง ตรงนี้เป็น หกพันเจ็ดสิบเก้า นะ หกพันเจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์สี่ ค่ะ ตอบ ต่อไปอีกสองข้อ ข้อที่สามนะคะนักเรียน กรอบรูปมีลักษณะเป็นวงกลมนะคะ ทำด้วยไม้ มีขนาดดังรูป ส่วนที่เป็นกรอบไม้มีพื้นที่เท่าใด อ่ะ รูปจะคล้ายๆกับข้อสอง แต่ข้อสองนี่หาพื้นที่ด้านว่างด้านในใช่ไหมคะ อ่ะ ก็คือที่เหลือ แต่อันเนี้ยต้องการหาพื้นที่ขอบไม้ ฉะนั้นเราจะต้องทำการหาพื้นที่เนี่ยสองครั้ง ก็คือหาพื้นที่ของ อ่ะ ครูใช้ว่าเป็นวงกลมใหญ่ละกัน อ่ะ อันนี้วงกลมวงนอกเนี่ยก็คือวงกลมใหญ่ แล้วก็หาพื้นที่ของวงกลมข้างในนะคะ แล้วก็เอาสองวงนี้มาลบกันค่ะนักเรียน อ่ะ เราหาพื้นที่วงกลมใหญ่ก่อนนะ พื้นที่วงกลมใหญ่ สูตรคือ พาย r กำลังสอง สูตรเดียวกันแหละค่ะ พายให้ค่ามา สามจุดหนึ่งสี่ คูณ r r r รู้ไหมเอ่ย เอาวงกลมใหญ่นะคะ r คือ สิบสอง นะคะ นักเรียน อันนี้ดูเลข r คือ สิบสอง ต้องมี สิบสอง สองตัวนะคะ เพราะว่ายกกำลังสอง ไปคูณให้เรียบร้อยได้เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบสองจุดหนึ่งหก พื้นที่มีหน่วยตาราง ข้อนี้ให้ย่อเลย ตารางอะไร ตารางเซนติเมตรนะคะ ถัดมาหาพื้นที่ วงกลมเล็ก พาย r กำลังสอง สูตรเดิมค่ะ ค่าพายก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ r ทีนี้ r ของวงกลมเล็กนักเรียนเขาไม่ได้บอกมา แต่เขาบอกขอบไม้มาว่ามันเป็น สี่ เซนติเมตร ฉะนั้นเราจะหาค่ารัศมี หารัศมีของวงกลมเล็กก็เอา สิบสอง มาลบ สี่ ได้ แปด นะคะ อ่า อ่า วงกลมเล็กก็คือได้ แปด แทนค่าเลยค่ะ ตรงนี้ แปด แปด หาค่าให้เรียบร้อยได้เป็น สองร้อยจุดเก้าหก ดังนั้นสรุปสิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือ ดังนั้นกรอบไม้มีพื้นที่ สี่ร้อยห้าสิบสองจุดหนึ่งหก อ่ะ วงกลมใหญ่นะ พื้นที่วงกลมใหญ่ ลบพื้นที่วงกลมเล็ก ได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสอง ตารางเซนติเมตร ตอบค่ะ สองร้อยห้าสิบเอ็ด จุดสอง เสร็จแล้วนะคะ อีกหนึ่งข้อค่ะสำหรับวันนี้ข้อที่สี่นะคะ มิ้งประดิษฐ์ชิ้นงานมีลักษณะดังรูป โดยส่วนที่เป็นครึ่งวงกลม มีรัศมี สิบแปด เซนติเมตร ถ้าต้องการทาสีบนชิ้นงานทั้งสองด้านจะต้องทาสีเป็นพื้นที่เท่าใด นักเรียนดูชิ้นงานก่อน รูปของชิ้นงานมีลักษณะเป็น เอ่อ เหมือน เอ่อ เศษสามส่วนสี่ของวงกลมนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเรามอง เอามองชิ้นนี้ก่อน มองชิ้นนี้ปุ๊บมันก็คือรูปครึ่งวงกลมนั่นเองใช่ไหมคะ แต่ไอ้ส่วนตรงนี้มันก็คือเป็นครึ่งของครึ่งวงกลมอีกที อ่า ซึ่งครึ่งของครึ่งวงกลมอีกที หรือว่าถ้าเรามองอย่างเงี้ย จากที่วงกลมหนึ่งวง ถ้าเราแบ่งเป็นสี่ส่วน มันก็คือเศษสามส่วนสี่ของวงกลมนะคะนักเรียน อ่า มันไม่ได้เต็มวงนะ แต่มันเป็นเศษสามส่วนสี่ของวงกลม เราจะหาพื้นที่ของรูปนี้ก่อน แต่เนื่องจากว่าเขาเนี่ยทาสีบนชิ้นงานทั้งสองด้าน ฉะนั้นเมื่อหาพื้นที่ได้เท่าไหร่แล้วนักเรียนก็จะต้องนำไปคูณด้วยสองนะคะ ถึงจะได้คำตอบสุดท้ายค่ะ อ่ะ มาเริ่มเลย พื้นที่ พื้นที่วงกลม เดี๋ยวหาพื้นที่วงกลมเต็มก่อนนะ แล้วค่อยมาคูณกับเศษเศษสามส่วนสี่นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เต็มวงเนาะ อ่ะ พื้นที่วงกลม ใช้สูตรเดิมนี่แหละ พาย r กำลังสอง แทนค่าพายลงไป สามจุดหนึ่งสี่ r กำลังสอง วงกลมเขาบอกมาแล้วว่ารัศมียาว สิบแปด คูณ สิบแปด แทนค่านะคะ คิดมาแล้วได้ หนึ่งพันสิบเจ็ดจุดสามหก นี่คือพื้นที่ทั้งหมด แต่เนื่องจากว่าชิ้นงาน อ่า ชิ้นงานเอาหนึ่งด้านก่อน เพราะคือเหมือนเหมือนหา หาก่อนแล้วค่อยไปคูณสองเนาะ พอทาสีสองด้าน ชิ้นงานนะคะ ด้านที่เรามองเห็นเนี่ยเป็นแค่หนึ่งด้าน มันไม่ได้เต็มวง มันเป็นแค่เศษสามส่วนสี่ของวงกลม ซึ่งพื้นที่วงกลมก็คือ หนึ่งพันสิบเจ็ดจุดสามหก แทนค่าออกมานะคะ ก็เอาสีอะไรไปตัดได้ก็ตัดนะคะ ปรากฏว่าได้ออกมาเป็น เจ็ดร้อยหกสิบสามจุดศูนย์สอง ตารางเซนติเมตร อันนี้คือพื้นที่ชิ้นงานหนึ่งด้าน แต่โจทย์ต้องการสองด้าน ดังนั้น จะต้องทาสี พื้นที่สองด้านเนาะ เอาสองไปคูณกับ เจ็ดร้อยหกสิบสามจุด ศูนย์สอง ได้ออกมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหกจุดศูนย์สี่ ตารางเซนติเมตรนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้มี หก ข้อนะคะให้ทำ ทำเสร็จแล้วแล้วก็ค่อยนำมาส่งในวันเปิดเรียนนะคะนักเรียน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ